เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมลุงเฮียบ Studio นะครับก็มากันในเซิร์ฟเวอร์ RAN CAFE นะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นงานประมูลครั้งที่หนึ่งนะครับสองของเซิร์ฟเวอร์ RAN CAFE ซึ่งช่วงเวลาประมูลไวจัดเลยก็คือห้าโมง <laughs> ลุงก็แทบเตรียมตัวไม่ทันเหมือนกันโอเคครับ เอาเลยครับสำหรับชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกเป็นเฟนนะครับเฟนสีม่วง นับสองครับตอนนี้อยู่ที่เซนนี่นะครับนับสองนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับอ่ะมีคนสู้ครับ อ่ะปิดนะสรุป G บอกปิดนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย อ่ะโอเค อ่ะหมดจบไปนะครับชิ้นที่หนึ่งนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย เป็นเงินโอนนะอันนี้เป็นเงินโอนนะครับชิ้นที่หนึ่งนะครับจบไปเรียบร้อยเลยครับ ยังอ๋อยังยังชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นดาบปิดชีพเด็กนะครับก็คือเป็นดาบเด็กเนี่ยเห็นปะเป็นจะเป็นสีม่วงๆสวยนะผมบอกเลยว่าสวยมาก คือเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ของตัวดาบสวยมากครับ ตอนนี้ครับนับนับสามแล้วครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ็ม นะครับคุณปรามี่นะ อาทิน่าใส่มาครับ เจ็ดพัน เอ้ย เจ็ดสิบห้า เอ็ม ตอนนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เอ็ม นะครับ ไอเบส เอ แอล ใส่ไป แปดสิบ เอ็ม ครับตอนนี้ นับหนึ่งเรียบร้อยครับผมปิดให้กับไอเบสนะครับ แปดสิบ เอ็ม นะครับคุณผู้ชมครับชิ้นที่สองนะครับเป็นดาบเฟนเด็ก แปดสิบ เอ็ม ให้กับให้กับไอเบสนะครับตัวชื่อไอเบสแล้วกัน ไหนไหนลองส่องดิครับไปดูที่อันดับความร่ำรวยครับว่าในเซิร์ฟแม่งมีคนรวยเท่าไหร่บ้าง โอ้โห คุณผู้ชมครับดูตรงนี้ครับ อันดับความรวยคือมึงถือกันคนละ แปดร้อย เอ็ม เจ็ดร้อย เอ็ม เลยเหรอ ง่ายๆคือคนละแปดร้อยไอ้นี่เพิ่งเสียไปแปดสิบ นึกออกปะอันนี้ก็แปดร้อย แปดร้อย แปดร้อย สามร้อยอ่ะแปดร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย โอเคครับชิ้นที่สามครับผมเป็นคันธนูวิญญาณนะครับวงเล็บว่าสปินนะ เป็นของสายสปินนะครับธนูวิญญาณสายสปิน ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่น เป็น point เหรอ อ๋อเป็น point เป็น point โอเคโอเค จัดไปจัดไป ใช้ point ในการประมูลนะครับ เรียบร้อยครับนับหนึ่งแล้วเหรอ นับหนึ่งแล้วครับโอ้โหครับปิดไปแล้วนะครับสำหรับชิ้นที่สามเนี่ยเป็นธนูโลหะพิฆาตสปินนะครับ เฟนเขาเรียกว่าฟันควันพิษเอ่อควันพิษนะสีม่วงเลยครับปิดให้กับ เอช เอ เค ไอ ฮาไก่ ใช่ปะ <laughs> ชื่อแม่งเท่จัด อ่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย point ครับ สำหรับอันต่อไปครับเป็นคาถาเนตรทิพย์นะครับควันพิษนะครับเป็นสีม่วงแบบนี้อยู่เฉยๆจีอยู่เฉย เดี๋ยวส่องให้ดู ไอ้ท็อปทำอะไรชักช้าเขาอะ <laughs> นี่ครับเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับก็สวยอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมครับอยู่ใกล้ๆเอามาให้ดูตรงกลางจอนะครับแบบนี้เลย นะครับ แปดพัน มาครับ เอฟ โอ อาร์ บอกกูไม่ยอมครับใส่ไป เก้าพัน ครับ เอาแล้วครับเริ่มเดือดครับเว้ย ของแท้ครับของแท้ หมื่นสองพัน เอาดิ ก็มาดิครับ หมื่นสองพัน ครับ เอฟ โอ อาร์ บอกกูให้ หมื่นสองพัน มาครับไอเบบอกยอมมึงปิดไปเลย นับหนึ่งครับน่าจะปิดที่ เอฟ โอ อาร์ นะครับ ปิดให้กับ เอฟ โอ อาร์ ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผมอันนี้เป็นเงินนอกนะครับเรียบร้อยครับปิดเรียบร้อย อ่ะต่อไปน่าจะเป็นเช็ดเช็ดอะไรล่ะเซต ฉลาม <laughs> ต่อไปน่าจะเป็นเซตของฉลามนะครับเซตฉลามโจมตี นี่เป็นไงไอ้เหี้ยบั๊กครับกูมองไม่เห็น เอาเป็นว่ามันเป็นสีฟ้าๆนะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นสีฟ้าเนาะ ก็เคยจะเห็นกันอยู่แหละเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้แล้วกันนะครับเป็นเป็นเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยเนี่ย อ่ะมาสักทีครับ โอเคครับชิ้นที่ห้านะครับมาแล้วมาแล้ว ทับฉลามสีฟ้าโดยใช้เงินในเกมกูว่าเดือดชุดเนี้ยบอกเลยว่าเดือดแน่ๆครับ เปิดมาที่ หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วครับไวจัดเด้งมาที่ หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ตะวันฉาย นับสองเลยครับเอาครับชิ้นนี้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบโอ้โหแม่งจะ สองร้อย เอ็ม แล้วครับชิ้นนี้ เอ้าตอนนี้มา สองร้อย เอ็ม ครับ สองร้อยสิบ แล้วครับโอ้โหยาวๆครับงานนี้ อ้าวคุณโรเจอร์มาไม่ทันแล้วนะครับอ่าโอเคครับปิดให้กับคุณตะวันฉายนะครับ สองร้อยสิบ เอ็ม นะครับ สองร้อยสิบ เอ็ม ตีเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณนะครับตี rate M ห้าสิบห้านะ ห้าสิบห้าคูณสองหนึ่งศูนย์ครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับชิ้นนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สำหรับชิ้นที่หกนะครับเป็นหมีแพนด้าน้องแพนด้านะครับเกาะหลังแบบนี้นะครับนี่ ตัวเบ้อเริ่มเลยว่ะเปิดประมูลที่เงินนอกนะครับเริ่มต้นที่ สองพัน นะครับ bid ขั้นต่ำสองร้อยบาท น้ำจัดไปครับน้ำบอกกูขอแล้วกัน หกพัน เจ็ดพัน โอ้โห ก็ปิดเรียบร้อยครับมันได้อัตราได้อัตราหลีกเพิ่มมาห้านะน้องแพนด้าดีกว่าทับทั่วไปนะครับทั่วไปมันจะมีแค่อัตราอย่างเดียวได้อัตราหลบหลีกตัวนี้เพิ่มมาห้านะครับ ครับชิ้นที่เจ็ดนะครับเป็นแมวซูชินะครับ ตามรูปด้านขวานะพอเราใน stream มันมองไม่เห็นมัน bug นะครับไม่เป็นไรแต่มีรูปขึ้นโชว์ให้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน point ครับ เอ็ม เอส แซด นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย ครับคุณ เอ็น เอฟ แซด บอกว่าหนูก็อยากได้เหมือนกันนะครับเจ้าแมวซูชิตัว ห้าพันเก้าร้อย ดิ ปิดเรียบร้อยครับที่โรเจอร์นะครับ ห้าพันเก้าร้อย point นะครับ ห้าพันเก้าร้อย ชิ้นที่แปดหมัด เป็นเงิน M หมัดเด็กเนาะหมัดเด็ก โอเคครับ เงินในเกมนะครับ ชิ้นที่แปดครับ เป็นหมัดปอกแขนเหล็กไหลเด็กนะครับ ควันพิษแบบนี้ สีม่วงๆแบบนี้ครับ ใช้เงิน M ในการประมูลครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วครับ ไวมากครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ เอาดิ หนึ่ง อี เอ สู้ครับ บิดไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ ปิดเรียบร้อยครับผมให้กับคุณ หนึ่ง อี เอ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับ ปิดเรียบร้อยครับ ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับ ดูเงินรวมในเซิร์ฟหน่อยครับ ได้เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เงินรวมในเซิร์ฟเห็นแล้วจะตกใจกัน ดูสิ รวมๆมากกว่า สามพัน เอ็ม มากกว่า สามพันห้าร้อย เอ็ม แน่นอนครับ ถ้ารวมตัวนี้นะ เพราะลุงลองรวมดูแล้ว มามา มาดูขอดูชิ้นที่เก้าก่อนนะครับ อ้าว คุณทีเจไปไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ แบบนี้ครับ อันนี้เป็นธนูพาวนะครับ ธนูพาว ใช้อะไรประมูลวะเนี่ย ธนูพาว เงินในเกม ใช้เงิน M นะครับ เหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย เอ็ม แล้วนะครับ I ไอ วี วาย นะครับ ไอ วี วาย สองร้อย เอ็ม แล้ว โอ้โห โอเคครับ ปิดที่เรียบร้อยครับ ที่ สองร้อย เอ็ม นะครับ ปิดให้กับคุณ ไอ วี วาย เรียบร้อยนะครับ ปิดไปแล้ว สองร้อย เอ็ม นะครับ สำหรับธนูโลหะพิฆาตพาวนะครับ ขาโต้พาวนั่นแหละ เออ ปิดไปครับ สองร้อย เอ็ม อันดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชิ้นที่สิบนะครับ เป็นดาบฟ้าคลั่งนะครับ พาวนะครับ ใช้เงินนอกในการประมูลนะครับ นี่ครับ เป็นดาบแบบนี้เลย เออ เราก็ใส่ได้นี่หว่า เรานึกว่าเราใส่ไม่ได้ เอาไว้ เอาไว้ข้างๆกันแหละ ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ ข้างๆ โอเค หกพันห้าแล้วครับ หกพันห้า ครับ หลิวอี้เฟยครับ อ้าว เฮียแล้วไง กูหลุดเลยครับ เมื่อกี้ใครเปิดอะไร สักครู่ครับ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ แต่กูมาไม่ทันดูอีกแล้ว แม่งหลุดเฉย อ่ะ ก็มาดูกันครับ ชิ้นที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นหอกพาวเนาะ หอกพาว หอกถล่มปัตตภีครับ ใช้เงินในเกมในการประมูลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ กี่ เอ็ม ละ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ ปุ้ยปุ้ย หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ มามืดมาจากไหนไม่รู้ ซามากิงกุ้งไก่ แต่ละคน แต่ละคน อันนี้สาม หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ เจอชื่อ <laughs> ซามากิงกุ้งไก่เอาไปแล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับตอนนี้ โอเคครับ ปิดให้กับคุณซามากิงกุ้งไก่นะครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอ็ม นะครับ ชื่อแม่งอย่างยาก อันดับต่อไปครับเป็นน้องหมีเข็นนะครับเป็นสัตว์ขี่นะครับ หกพัน ครับเมดูซ่าครับตามรูปเลยนะลุงจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับคุณ อี วี เอ นะครับปิดเรียบร้อย ตอนนี้นะครับก็มามาสู่มาสู่ชิ้นที่สิบสามนะครับเป็นน้องหมี teddy bear นะครับแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับข้างหลังตัวนี้เลยนะนี่เห็นไหม teddy bear ตัวนี้ครับมันก็มีเอฟเฟกต์สวยๆนะดิ้นๆด้วยนะข้างหลังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม ครับชานม ลุงรอประมูลของชิ้นใหญ่ใช่ปะครับระดับลุงเฮียบร้อยล้าน เอาตังค์ไปกินข้าวก่อนตอนนี้ เฮ้ยสองร้อยห้าสิบเลยเหรอ นี่มึง <laughs> เรียบร้อยครับผมปิดไปที่เรียบร้อยนะครับที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ให้กับคุณชานมนะครับชิ้นนี้นะครับกี่บาทวะเนี่ย สองร้อยห้าสิบ เอ็ม มาครับเป็นชิ้นที่สิบสี่ครับชุดฉลามสีดำนะครับเปิดที่เงิน M นะใช้เงิน M ครับมาถึงก็ใส่ไปแล้วครับ หนึ่งร้อย เอ็ม ที่คุณตะวันฉาย ตัวแรกจบไปที่สองร้อยสิบนะตอนนี้ตามมาแล้วเหรอแล้วตัวเนี้ย สองร้อยห้าสิบ เอ็ม แล้วครับตอนนี้โอ้โหไวจัดนะครับ เฮ้ย สามร้อย เอ็ม มาเหรอเอาเรื่องครับฉลามดำ สามร้อย เอ็ม โอเคอย่างเดือดครับสี่ร้อยครับโอ้โหไม่ยอมกันครับ โอเคครับผมปิดเรียบร้อยครับ สี่ร้อย เอ็ม นะครับที่คุณหนึ่ง อี เอ นะครับ สี่ร้อย เอ็ม ปิดไปแล้วครับ สี่ร้อย เอ็ม พระเจ้านะครับชิ้นนี้แพงที่สุดนะครับตั้งแต่ที่ stream มาตั้งแต่ที่ประมูลมานะครับตอนนี้ สี่ร้อยคูณห้าสิบห้าก็คือหนึ่ง สองหมื่นสองพัน บาทครับ โอเคครับก็มาสู่ชิ้นที่สิบห้านะครับสิงฟ้านะครับประมูลเป็นเงินนอกนะครับเริ่มต้น สองพัน นะครับตอนนี้ ตอนนี้เปิดมาที่ หนึ่งหมื่น นะครับตัวนี้ดำๆไม่มีใครสู้เลยครับ อ่าก็ปิดเรียบร้อยครับคุณโจ้นะครับอยู่ปิดไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับให้กับคุณโจ้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทตัวนี้นะครับสิงฟ้า อ่ะโอเคครับก็มาชิ้นที่สิบหกครับผมเป็นชุดฉลามสีขาวนะครับเปิดประมูลด้วยเงินนอกนะครับเริ่มต้นที่ สองพัน แต่ตอนนี้แม่งเด้งไปที่ สิบเค แล้วครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วตอนนี้โอ้โหแม่งไปกันไวจริง หนึ่งหมื่นหกพัน ครับไอเบสบอกไม่ยอมครับเบสบอกขอบ้างครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับ น่าจะปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับโอเคครับปิดเรียบร้อยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับฉลามสีขาวนะครับให้กับตัวละครไอเบสนะครับ อ่ะก็สำหรับชิ้นที่สิบเจ็ดนะครับเป็นกระบี่ดูดวิญญาณนะครับสปินนะครับใช้ point ในการประมูลนะครับเริ่มต้นตอนนี้ก็อยู่ที่ตอนนี้ สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับไป อ่าใช้ point สู้กันนะครับวันนี้ หกพันห้าร้อย point ครับ เจ็ดพันสองร้อย ครับเอาเฮ้ยอยากได้ว่ะ เรียบร้อยครับผมปิดไปที่เรียบร้อยนะครับที่ เจ็ดพันห้าร้อย point นะครับสำหรับกระบี่อันนี้นะครับให้กับตัวละครไอเบสนะครับเรียบร้อย เจ็ดพันห้าร้อย point ก็ตีเป็นเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลยกันครับคิดง่ายๆอ่าโอเคครับสำหรับชิ้นต่อไปนะครับเป็นประมูลชิ้นที่สิบแปดนะครับเป็นมังกรลิซาดอนสีดำนะครับประมูลเป็นเงินในนะครับเริ่มที่ สี่สิบ เอ็ม บิดขั้นต่ำครั้งละ ห้า เอ็ม ครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอ็ม ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับเฮียกูครับ ครับผมอันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับมาแล้วสู้กันหน่อยสู้กันหน่อย สองร้อย เอ็ม ไปเออมันต้องมีอยู่จริงมังกร สองร้อย เอ็ม อ่ะ เดี๋ยวลุงปิดให้ โอเคครับปิดแล้วครับที่ เอส อาร์ ซี นะครับอ้าวกูหลุดเลย สองร้อย เอ็ม นะครับปิดไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมังกรนะครับลิซาดอนสีดำ ให้กับคุณ เอส อาร์ ซี นะครับเดี๋ยวขอแยกเข้าเกมแป๊บ อ่ะโอเคครับขอขอตามข่าวหน่อยครับตอนนี้อันดับที่สิบเก้านะครับเป็นทัพฉลามสีดำนะครับซึ่งลุงเนี่ยหลุดมาไม่ทันนะครับตอนนี้อยู่ที่ราคา สองหมื่นสี่พัน บาทแล้วนะครับ อยู่ที่ตัวละครไอเบสนะครับ ไอเบสใส่ไปครับ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับทัพฉลามสีดำตัวนี้ ซึ่งโอ้โหลุงเข้าไม่ได้อะเซ็งจัดเลย นับสองเลยครับ นับหนึ่งครับ มีใครสู้ไหมครับนับหนึ่งแล้วฉลามสีดำตัวนี้ ปิดเรียบร้อยครับผมที่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ โอเคครับชิ้นที่ยี่สิบใช่ไหมครับน้องแพนด้านะครับเกาะหลังนะครับแบบนี้เลยในในตะกร้านะ เป็นเงินในเนาะเงินใน เริ่มต้นที่ สี่สิบ เอ็ม ครับ สองร้อยยี่สิบ เอ็ม สองร้อยสองสิบ เอ็ม งงเลยกูช็อกเลย นะครับตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ เอ็ม ครับคุณ ไอ วี วาย ครับมาต่อครับ เห็นไหมเห็นแชทไหมแชทมันจะเบอร์เบอร์หน่อยนะเพราะว่าไม่ได้ผ่านช่องทางสดจากช่องรูอีกทีนึง คือแคปมาจากไอ้นี่อีกทีนึง นับหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผมปิดให้กับคุณ ไอ วี วาย นะครับที่ สองร้อยสามสิบ เอ็ม ครับ โอเคครับต่อไปเป็นมังกรส้มตัวนี้ครับ อันดับที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ มังกรมังกรลิซาดอน นอกมังกรลิซาดอนส้ม อ่าคุณโจใส่ไปครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับผมปิดให้กับคุณโจไปนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับมังกรสีส้มอ่ะคุณโจเขาเอาสองตัวนะตอนนี้ เก้าพันห้าร้อย เขาจะเอาทั้งมังกรทั้งไอ้สิงฟ้าเลยนะตอนนี้ครับเอาไปสองตัวแล้วนะคนนี้ ต่อไปครับเป็นอันดับที่ยี่สิบสองเนี่ยครับเป็นคันธนูโลหะนะครับหรือว่าธนูเด็กนั่นเองนะครับ เป็นโนธนูเด็ก ควันควันพิษนะครับโดยใช้เงินนอกในการประมูลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทแล้วครับผม ที่คุณ อี เอ็น ดี นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทครับผม นี่เลยสวยๆแบบนี้เลย เรียบร้อยครับผมปิดไปเรียบร้อยนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทครับผม ให้กับคุณ E อะไรวะ E N D อันดับต่อไปครับเป็นประมูลชิ้นที่ ยี่สิบสาม นะครับน้องแมวซูชินะครับเป็นเงินในเกมนะครับเริ่มต้นที่ สี่สิบ เอ็ม ครับ bid ขั้นต่ำ ห้า เอ็ม ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ครับ ที่คุณวีวิงคุณวิง ดับเบิลยู ไอ เอ็น จี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม มาครับไอเบสครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม ตอนนี้ เรียบร้อยครับผมปิดให้กับไอเบสนะครับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็เป็นอันดับที่ ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นสิงฟ้าตัวที่สองนะครับสำรองเซิร์ฟนะก็ตัวนี้ก็ใช้เป็นเงิน M นะครับในงานประมูล เขารีบเหรอเนี่ย <laughs> เอาตะวันฉายบอกไม่ทันแล้วห้าสิบอะไรไม่ทันแล้ว อ่ะก็ตัวที่ ยี่สิบสี่นะครับเป็นสิงฟ้านะครับก็ปิดให้กับคุณเฮียกูนะเฮียกูที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ อ่ะต่อไปครับเป็นอันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับเป็นชุดฉลามสีฟ้านะครับเป็นประมูลด้วย point นะครับใช้ point เริ่มต้น สองพัน point นะครับขั้นต่ำ bid ครั้งละ สองร้อย point ครับ ไม่รู้กูเข้าเกมได้หรือยังไม่กล้าเข้าเลยหลุดทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้นไม่เข้าแล้ว สามารถเลือก option ชุดได้นะครับจะเอาหลบหลีกหรืออัตราโจมตีแค่ไปเลือกเอานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย อยู่ที่ สองหมื่น point แล้วเหรอใช่ไหม สองหมื่น point ครับตอนนี้ โอเคครับปิดเรียบร้อยนะครับให้กับ เอฟ โอ อาร์ นะครับที่ราคา สองหมื่น point นะครับก็ตีเป็นเงิน สองหมื่น บาทแล้วกันนะครับ สองหมื่น โอเคครับเดี๋ยวขอหน่อยนะ สำหรับต่อไปครับเป็นชิ้นที่ ยี่สิบหก นะครับลิซาดอนสีดำนะครับประมูลเป็นเงินนอกนะครับ เริ่มต้นที่ สองพัน บาท bid ครั้งละสองร้อยครับตอนนี้อยู่ที่คุณตะวันฉายครับ แปดพันสองร้อย บาทครับ อ่าเรียบร้อยครับผมปิดไปที่ แปดพันสองร้อย บาทเนี่ยสำหรับมังกรลิซาดอนสีดำ ลุงครับภาพแตกมองไม่เห็นแชทเลยมันเป็นการส่อง stream อีกทีนึง เดี๋ยวพากเอาแล้วกันมองไม่เห็นเหมือนกันตอนนี้ลุงก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน อ่าก็สำหรับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นน้องหมีเข็นนะครับหมีเข็น เป็นน่ารักน่ารักนี่นะครับโดยการใช้เงิน ในเกมนะครับในการประมูลนะเงิน M นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่า ดับเบิลยู เอ็น จี ปิดนะครับโอเคครับน้องหมีเข็นนะครับ เป็นเงิน M นะครับปิดไปที่ หนึ่งร้อยสิบ เอ็ม นะครับ อันดับต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหมัดนะครับไอ้สปินนะครับควันพิษสีม่วงแบบนี้นะครับเป็นของสปินโดยการใช้ point นะแข่งกันครับตอนนี้อยู่ที่ราคา อยู่ที่เกาหลอเหรอเกาหลอใส่มา หนึ่งหมื่นสี่พัน point ครับนับสองแล้วครับตอนนี้อ่ะมาต่อเลยครับ นับหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผมปิดไปแล้วครับที่เกาหลอนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน point นะครับ ก็ตีเป็นเงินก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ อันดับต่อไปนะครับเป็นประมูลชิ้นที่ ยี่สิบเก้า นะครับเป็นท้องน้องหมี teddy bear นะครับตัวนี้ใช้เงินนอกนะครับในการประมูลนะก็จะเป็นตัวที่สองนะครับของเซิร์ฟนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน ครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับตอนนี้ครับ teddy bear ตัวนี้นะลอยๆนี่นะ แต่แชทมันอาจจะตามช้าหน่อยนะเพราะว่าลุงอ่าน real time โอเคครับปิดเรียบร้อยครับที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไอเบสตัวละครไอเบสได้ไปอีกนะครับอันนี้ครับก็เป็นชิ้นที่สามสิบนะครับมังกรลิซาดอนสีส้มนะครับใช้เงิน M ในการประมูลนะครับตัวนี้ใครจะได้ไปครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า เอ็ม นะครับตะวันฉาย หนึ่งร้อยห้า เอ็ม ครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เอ็ม ครับกับคุณตะวันฉาย เอฟ อาร์ ไอ ขอสู้หน่อยครับ เอฟ ไอ ใส่มา หนึ่งร้อยสิบ เอ็ม ครับแต่คุณตะวันฉายบอกว่าขอไปครับ หนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม แล้วกันครับงานนี้ ก็โอเคครับปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้กับคุณตะวันฉายนะครับที่มูลค่า หนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม ครับผมตัวนี้โอเคครับเป็นชิ้นที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นชุดทับฉลามสีขาวโดยใช้เงินในนะครับ นี่แหละครับเงินในที่ใครมีอยู่ตอนนี้นะก็น่าจะมายัดชุดนี้กันแล้วครับ ฉลามขาวครับตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม ครับคุณ ไอ วี วาย ปิดไหมน่าจะปิดเอ้ยสองร้อยหกสิบว่ะ ยังไม่จบครับยังไม่จบ สองร้อยแปดสิบวัดกันอยู่ครับ สามร้อยเอามาแล้วครับสามร้อยแล้วสามร้อยยี่สิบครับก็สู้สุดอะมันชิ้นสุดท้ายแล้วอะ สี่ร้อยเออจบจบ สี่ร้อยยี่สิบเอาแพงกว่าตัวที่แล้วอีกเอา เก็บไว้ปวกแดกหมดนะครับสี่ร้อยห้าสิบเอาเว้ย สี่ร้อยหกสิบเอาเลยครับ เอาดิเอาดิ มาดิ ตอนนี้อยู่สี่ร้อยหกสิบครับ โอเคครับปิดเรียบร้อยนะครับที่ สี่ร้อยหกสิบ เอ็ม ครับให้กับคุณ ไอ วี วาย สำหรับสลามขาวตัวสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดวันนี้ก็ สามสิบเอ็ด ชิ้นนะครับที่ประมูลมาเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงจบประมาณทุ่มครึ่ง <laughs> ยาวจัดนะครับวันนี้ ศูนย์ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับ โดยประมาณนะ ที่ลุงคิดได้นะครับ ใน rate เงิน เอ็ม ห้าสิบห้า แล้วก็ point เนี่ยตีไป หนึ่ง point ต่อ หนึ่ง บาทนะครับ ที่เท่านี้เลย อ่ะ โอเคครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานประมูลนะครับเซิร์ฟเวอร์ RAN CAFE นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่คอยติดตามนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ โดยประมาณเนี่ยเงินที่มีการประมูลหมุนเวียนในวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามแสนหกหมื่น นะครับ บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าคิด rate ตามที่ลุงคิดนะ โดยประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลุงเฮียบขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ